สวัสดีจ้าชาว เอฟ ซี วันนี้ลำใยบ้านนาก็ทอดไก่ขายเนาะ อันนี้ออเดอร์ที่เขาสั่งจ้ะ ออเดอร์ที่สั่ง รอ รอส่ง ตอนนี้ฝนตกปล่อยๆจ้ะ
อยากกินไก่
อยากกินไก่ เอาได้ลูก เอา มันเย็นแล้ว โอเค
ไปไป
ใส่ใบตองอ่ะ ใส่ใบตองอ่ะ ลูกสาวอยากกิน เอาค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ เชิญนั่งค่ะ
ไม่กินเลยกลัว
วันนี้ฝนตก ก็ได้เก็บร้านเร็วจ้ะ บรรยากาศ ฝนโปรยๆ ฝนตกไม่แรง ยังไงก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ลำใยบ้านนาด้วยเด้อจ้ะ เราจะมีเรื่องราวดีๆมาคุยกันเนาะ ขอบคุณค่ะ